โภชนาการคือ คุณ คุณแพตตี้ คุณใช้คำว่าโภชนาการอะไรบ้าง หมายความว่าไงฮะ มันดูเป็นภาษาเขียนมากเลยครับ ใช้คำว่าโภชนาการอะไรบ้าง หมายถึงสารอาหารนั่นหรอ มันก็คือแป้ง เนย นม น้ำตาล ไข่ ครับ หลักๆก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตครับ มีโปรตีนนิดหน่อย วิตามินแร่ธาตุนี่ <laughs> ไม่ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามีมีไหมนะครับ ไม่รู้ เอาน้ำก่อน เอาไปเก็บคืนตู้เย็นให้เชฟก่อนเดี๋ยวเชฟว่า วันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ อาจจะแบบ ถอดเอฟเฟกต์ได้ไหมคะ ถอดทำไมคะ ทำไมต้องถอดคะ ถอดได้แต่ว่าทำไมต้องถอดคะ ถอดทำไมคะ หนวดจริงหรือเปล่าคะ ไม่จริงค่ะ เป็นฟิลเตอร์ค่ะ หน้าสดหล่อกว่าค่ะ งั้นเอาแบบนี้แหละครับ ผมไม่อยากหล่อเกินไป เดี๋ยวมันจะ ถูก TikTok แบนเพราะว่าหล่อเกินไปครับ เอาแบบนี้แหละ นี่ก็พยายามพยายามพยายามแบบลดความหล่อลงนะฮะ หนูอยากรู้ว่าพี่เคยถ่ายหนังไหม ไม่เคยครับ คุณนาวกลับเมื่อไหร่คะ คุณนาว คุณนาวไปเรียนหนังสือครับ เดี๋ยวก็มาแล้วครับ เลิกบ่ายสองหรือบ่ายสามนี่แหละครับ กินโยเกิร์ตครับ กินโยเกิร์ตครับ เออ ผมไม่ได้ live TikTok นานแล้วนะครับ เพราะว่า เพราะว่าโดน TikTok บล็อกนะครับ เจ็ดวัน เนื่องจากว่าผมไปเปิด TikTok ที่ฮ่องกงนะครับ ผมไปเปิด ผมไปเปิด TikTok ที่ฮ่องกง แล้วก็พอเปิดปุ๊บก็โดนบล็อกเลย โดนแบนทันทีนะครับ แล้วก็ใช้งานไม่ได้เลย แล้วก็กลับมาไทยก็ใช้งานไม่ได้อีก ประมาณเจ็ดวันมั้ง ประมาณเจ็ดวันนะครับ แล้วเนี่ยเพิ่ง เพิ่งใช้ได้วันนี้เลยนะครับ ก็เลยทดลองไลฟ์ดูนะครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรนะครับ เพราะอะไรมันถึง มันถึงโดนบล็อกนะครับ มีใคร มีใครทราบบ้างฮะ ไม่ทราบเหมือนกันครับ TikTok ที่ฮ่องกงห้ามใช้เหรอครับ ใครทราบบ้างว่าเพราะอะไร ผมไม่ ไม่ทราบเหมือนกันครับ ใครรู้บ้างฮะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร ใครรู้บ้างครับ มีใครรู้บ้างฮะ ทำไมเขาต้องบอกด้วย ทำไมเขาต้องบล็อกด้วย แล้วเขาบล็อกทำไมนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ไม่รู้ ใครรู้บ้าง ฝุ่นเยอะไหมคะ ก็วันนี้ก็เยอะอยู่ครับ เป็นสีส้มอ่ะ ใช่ไหม ผมดูในแอปนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วล่าสุดคือ ล่าสุดคือฝุ่น พี เอ็ม เข้าทางผิวหนังได้ ฝุ่น พี เอ็ม เข้าทางผิวหนังได้ โอ้ my god เดี๋ยวนี้ทำผิดกฎก็โดนระงับแล้ว คำถามคือผมไป ไปเปิดดูเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลยที่ฮ่องกง ผิดกฎเหรอครับ มีกฎห้ามเปิด TikTok ที่ฮ่องกงเหรอครับ อันนี้ไม่ทราบจริงๆ อันนี้ไม่ทราบจริงๆ สวัสดีจากสุราษฎร์สวัสดีครับแต่แต่เหมือนว่าเวลาไปต่างประเทศเนี่ย ยอดยอดผู้ติดตามจะลดลงด้วยนะ TikTok เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ ไปต่างประเทศเนี่ยยอดผู้ติดตามลดลงนะครับแล้วก็อย่างล่าสุดไปฮ่องกงก็ โดน ฝันอะไรอีกเปล่าครับ อ่าหมายถึงอะไรฮะ ผมฝันอะไรเหรอครับ หมายถึงว่าจะเอาไปตีหวยเหรอครับหรือหรือยังไง เก่ง สวัสดี พี่นิวเรียนอยู่ที่ไหนไม่ได้เรียนแล้วครับ ไส้หมวกเท่นะคะ ไส้มันเหรอ ไส้หมวกเหรอ ฉันรู้ว่าเขาพิมพ์ผิดเฉยๆ แต่ฉันอยากไม่อยากให้พิมพ์ผิดไง กำลังกินข้าวกับไตปลาอยู่พอดีค่ะ กินไหมพี่นิว พี่นิวกินข้าวหมูกรอบไปเมื่อกี้ วันนี้เชฟทำเค้ก ชาไทยครับ นี่นาวไปเรียนหนังสือครับ ทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วเค้กวันนี้ไม่ได้ทำ ขอโทษค่ะแกล้งพิมพ์ ไม่ต้องขอโทษครับ อยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์มาเถอะไม่ได้ว่าอะไร เหมือนสตาร์ไปเลยหน้าคือเดิมมากเด็กมาก ยังหล่อเหมือนเดิม ถามไปงั้นๆพี่ไม่อ่านผมก็อ่านครับแต่ผมอ่านในใจ เติ้ลเติ้ลเป็นรุ่นน้องครับ เป็นรุ่นน้องหลายปีเลย คิดถึงน้องนาวอยากดูหนังที่น้องแสดง ก็ ดูอันเก่าไปก่อนแล้วกันนะฮะ ดูอันเก่าไปก่อน ไปไหนอะเก่ง เก่งจะไปไหนอะ TikTok นิวเพิ่งใช้ได้เนี่ยโดนแบนไปตั้ง หลายวัน งงมากเลย ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วแบบเพราะว่า TikTok โดนแบนไป ไม่รู้เหมือนกัน นิวไปเปิดใช้งานที่ฮ่องกง ก็ก็โดนเลยพอเปิดเข้าไปดูก็ก็โดนแบนเลยแล้วก็ กลับมาก็ ก็โดนแบนอยู่ เจ็ดวันนะครับวันนี้เพิ่งใช้ได้ สงสัยเขาห้ามไปเปิดใช้ที่ฮ่องกงมั้ง ใครรู้บ้างว่าว่ามันใช่ใช่ไหมอาจจะใช่แหละ อืม พี่นิวมีช่องเดียวไหมคะมีช่องเดียวครับ ประเทศฮ่องกงเล่น TikTok ไม่ได้เพราะเป็นกังวลเกี่ยวกับการรั่วไหลของข้อมูลประชากร มาตรฐานสี่ อ๋อ ก็คงน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อ๋อครับ เขาก็เลยแบนห้อง TikTok เรา แต่เราไม่ใช่คนฮ่องกงไง สวัสดีครับ ช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายครับผมผม เป็นหมอนรองกระดูกฉีก เจ็บหลังอยู่ต้องต้องเล่น หมอให้เล่นพิลาทิสนะครับ แต่หมอไม่บอกว่าให้เล่นทิศไหนผมก็เลย ก็เลยยังไม่ได้เริ่ม เดี๋ยวต้องกลับไปถามหมอว่า ไอพิลาทิสเนี่ยให้เล่นทิศไหน เพราะมันมีทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกใช่ไหมมีสี่ทิศเนี่ย ผมก็เลยไม่รู้ต้องเล่นทิศไหน ก็เลยยังไม่ได้เล่น เดี๋ยวกลับไปถามหมอก่อนว่าตกลงทิศไหนแน่ที่หมอให้เล่น ไม่ใช่หนวดจริงครับ หายไปเนี่ยก็โดนโดนแบนเนี่ยครับ โดนแบนก็เลยหายไปเลย นาวไปเรียนหนังสือครับ เดี๋ยวก็มากำลังกลับมาอยู่ โดนอะไร โดนแบนนี่ครับ แบนที่ไม่ใช่ซุปไก่ ชอบน้องนาวสวยน่ารัก ขอบคุณครับ วันนี้ไปสนามเหรอครับ ไม่ได้ไปครับ ชอบทะเลแปรครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขีดปืดได้ไหม ปืด ได้ไหม เอ๊ยยังไง เอฟเฟกต์ นี่คืออะไร ผม ยุ่งหน่อยนะครับ ใส่หมวกมา ไงเป็นคนหัวสูงไหม ใส่หมวกไว้ดีกว่าเนาะ น้องนาวเรียนอะไร หมายถึงวันนี้เหรอฮะ วันนี้เขาไปเรียน เอ่อ ไปเรียนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ English for Business ครับ ภาษาไทยพูดว่าอะไรวะ คือไปเรียน อะไรวะ ภาษาอังกฤษสำหรับทำธุรกิจ เหรอ ใช่ไหม ที่อิตาลี ไปเรียนภาษาอังกฤษ ที่อิตาลี เพื่ออะไรครับ <laughs> คุณจะไปเรียนภาษาอังกฤษคุณไปเรียนที่อิตาลี เหรอครับ อันนี้มุกใช่ไหม เขาน่าจะยังเรียนอยู่ครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทำไมทุกคนถามเกี่ยวกับเรื่องน้องนาว ต้องรอถามเจ้าตัวเองนะ ถามผมผมตอบไม่ได้หรอก ต้องให้เจ้าตัวเขามาตอบเอง เชฟเขาจะต้องมาตอบด้วยตัวเองครับ เราตอบแทนเขาไม่ได้นะฮะ โอเคไหมทุกคน พี่เน่าที่สามารถ พี่เน่าที่สามารถไปไหนครับพี่นิว พี่พี่พี่เนาพี่เนาโอ้ยปวดหัว บางทีพี่นาว ยายไปเล่นละครช่องสามแล้วก็ได้ ยายพี่นาวไม่เล่นละคร คุณยายพี่นาวอยู่บ้านเฉยๆ ไม่ทำงาน วันนี้ไม่ได้ทำขนม วันนี้ไม่ได้ไปซ้อมด้วยครับ อยู่บ้าน ซ้อมอะไรเยอะแยะ ใครมันจะไปสนามได้ทุกวัน เข้าใจว่ามันคือคำทักทาย แต่ชอบมาถามว่า วันนี้ไม่ไปสนามเหรอครับ วันนี้ไม่ไปซ้อมเหรอครับ ใครมันจะไปซ้อมมันจะไปสนามได้ทุกวัน ผมไม่ได้อุจจาระออกมาเป็นเงินนะครับ ผมจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อลูกครับ สวัสดีครับ เอ่อเอ่อ หนูชอบพี่หนูเป็น เอฟ ซี แต่ไม่ค่อยดูนะ เอออันนี้ดีผมชอบคุณนะแต่ผมไม่ค่อยดูผลงานของคุณเท่าไหร่ โอเคดีดีดี อันนี้ดี ไม่ได้ไปเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อลูกครับ บอกตามตรง มันแพงครับผม เดี๋ยวพี่ให้โอ้โหพี่แก้ว พี่แก้วเก็บไว้ซ้อมเองเถอะไม่ต้องมาให้นิวหรอก นิวไม่อยากไปละหมด passion เบื่อ จะขายให้หมดเลย ก็นี่ไงจะเอาไหมล่ะ เอ็ม ทู อ่ะ เอาไหมล่ะ เอ็ม ทู อ่ะ เอ็ม ทู Special มั้ง แต่จำไม่ได้นะว่าซื้อมาเท่าไหร่ ไม่ได้ใช้ด้วย พี่นาวไปเรียนหนังสือครับ นี่ก็รออยู่เนี่ยรอพี่นาวอยู่ สวัสดีครับคุณ อีสิงโต ว่างมาขายของครับพี่ เดี๋ยวเอาไปฝากไว้ที่ร้านนะ เดี๋ยวไปฝากขายที่ร้านนะ ทำคลิปขนมไม่วันนี้ยังไม่ได้ทำครับ แฟนพี่สวยมากและพี่ก็หล่อมากๆนะคะหนูเป็น เอฟ ซี พี่จริงๆแต่ ก็แต่ ก็ชอบ นะคะ ชอบพี่ทั้งสองคนเลย หนูชอบเรียนทำขนมเค้กจะรอดูคลิปโอเค เสียงคือ เสียงคืออะไร ปวดหัวในการออกคอมเมนต์ไม่ครับผมว่า อ่านบ้างไม่อ่านบ้าง แต่ก็อ่านทุกอันแหละแต่ว่าอันไหนที่แบบอ่านในใจก็คือ ก็คืออ่านในใจ อ้อ อีฝุ่นนี่มัน สถานการณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ อีฝุ่น พี เอ็ม เนี่ยเนาะ ออกกำลังกายไม่ได้ออกแล้วครับตอนนี้ หมอนรองกระดูกฉีกครับต้อง พักการออกกำลังกายก่อนเล่นพิลาทิสเบาๆได้ ไปเดี๋ยวไปสมัครเป็นลูกจ้างพี่แก้วนะ เดี๋ยวรอดูก่อนถ้า ถ้ายังไม่มีอะไรทำเดี๋ยวจะไปสมัครเป็นพนักงานที่ร้านนะ โอเคไหม แอบรักพี่มานานแล้วนะเปิดใจเลย อันนี้คือเป็นเป็นประโยคบอกเล่าหรือว่าเป็นประโยคคำถามครับ หรือเป็นประโยคคำสั่ง บางทีอ่านคอมเมนต์ก็ผมก็งง คือก็ไม่รู้หรอกว่า ต้องการอะไร คิดถึงละครที่พี่นิวเล่นคู่กับพี่นุ่นนะคะคาสานาคาสนุกมากๆเลยค่ะนี่ น้องอีสิงโตเนี่ยนะ พิมพ์ ภาษา คำถาม อ่านง่ายมาก อ่านเข้าใจมีผลงานละครบ้างไหมคะก็มีแบบมีมีบ้างครับ เจอที่สนามบินเจอใคร เนี่ยอยู่ดีๆอยากพิมพ์มาก็พิมพ์ก็พิมพ์อะไรก็พิมพ์มา พี่ดิวหายปวดหลังหรือยัง เออไม่ปวดแล้วครับแต่ว่ายังไม่หายดี พี่นิว อย่างนี้ ไม่ต้องรีบพิมพ์ก็ได้นะไม่มันไม่ได้มีคนพิมพ์เยอะ ค่อยๆพิมพ์แบบกลั่นกรองดีๆว่าสิ่งที่ตัวเองจะพูด ผมเคยเจอพี่ที่งานศพ ผมต้องถามต่อไหมว่างานศพใคร รับรองเลยค่ะไลฟ์ใน TikTok พอได้หัวเราะพิมพ์มั่วได้ตลอด อืม ก็ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นสวัสดีค่ะ หนวดเข้มมาก โอ้ยหล่อแท้อยากกลับไป ข่วนหน้า ผัวที่บ้าน แล้วไปทำร้ายร่างกายเขาทำไม ไปข่วนหน้าเขา หืม ไปข่วนหน้าเขาทำไม พาเขาไปคลินิกดีกว่า พาเขาไปคลินิกเสริมความงามดีกว่า นะ ไม่ต้องไปข่วนหน้าเขาไปข่วนหน้าเขาหน้าเขาก็เป็นแผล พาเขาไปคลินิกเสริมความงามดีกว่านะพาไปทำทิทมงทิทเมนต์อะไรเงี้ยนะ อย่างเงี้ยนะ